ทุกคนครับ ทุกคนเห็นชุดที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ไหมครับ นี่คือชุดใหม่ล่าสุดนะครับจาก Royal Pass M13 นั่นเองนะครับเป็นชุดที่เราจะต้องเติม Royal Pass เพื่ออัปเกรดนะครับแล้วก็รับชุดไป แต่ว่าการเติมนะครับผมจะมีทั้งหมด 50 เลเวลนะครับแล้วก็มีของแจกทุกเลเวลนะครับบอกเลยว่าของคุ้มๆของฟูๆแน่นอนสำหรับ Royal Pass นะครับวันนี้ครับเราเติมเงินกันมาจำนวน 5,000 UC นะครับจากเพจบริการเติมเกมราคาถูก by Wizzard Gaming นั่นเอง เพื่อที่จะมาเปิดให้ครบกันไปเลยจากเวล 1 ถึงเวล 50 ให้หมดไปเลยนะครับ 5,000 UC เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรในซีซั่นนี้กันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปเปิดกันเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับการอัปเกรด Royal Pass นะครับผมจะต้องมองไปที่มุมขวาล่างครับจะมีเขียนว่าอัปเกรด Pass นะครับเมื่อเรากดอัปเกรด Pass เข้ามาจะมีทั้งหมด 2 ราคานะคือราคาแบบ plus กับราคาปกตินะครับราคาแบบ plus เนี่ยจะอยู่ที่ 360 นะครับได้ของเหมือนกันครบทุกอย่างเหมือนกัน แต่คุณต้องขยันทำภารกิจนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ plus นะครับผมจะเลเวลไปไกลกว่านะครับภารกิจอาจจะทำไม่ต้องเยอะมาก แต่ก็ได้ของครบนั่นเองนะครับผมจะเติมเป็นราคา 960 เพื่ออัปเกรด Pass นั่นเองนะครับ เมื่อเราเติมขึ้นมาแล้วนะครับผมมันจะขึ้นอัปเกรดแบบนี้เลยนะครับเลเวลของ Elite หรือครับผมหรือว่า Royal Pass ของเรานะครับจะขึ้นไปถึงเลเวล 13 นั่นเองนะครับผมให้เรากดรับครับแล้วเขาจะให้เลือกนะครับว่าเราจะรับเป็น UC หรือว่า G นั่นเองแต่ผมแนะนำเป็นรับเป็น UC นะครับผมกดตกลงรับไปเลยครับเมื่อเราอัปเกรดมาครั้งแรกนะครับเราจะได้ชุดมาเลยนะครับเป็นชุดนักล่าแฟชั่นครับระดับสีชมพู พร้อมกับ skin ปืนมินิ 14 นะครับแล้วก็ skin หมวกนะครับนักล่าแฟชั่นเป็น skin ที่ครบเซตเลยนะครับพร้อมบัตรกันแรงบัตร RP เงินทอนต่างๆ พร้อมกับ UC เรียกว่าเต็มแผ่นนะครับเพราะมีหมวก 3 ด้วยนะ หมวก Night Body นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับการอัปเกรด Royal Pass นะครับคุ้มทุกซีซั่นจริงๆ เมื่ออัปเกรดจนถึงเวล 13 แล้วนะครับผมให้เรากดไปที่มุมซ้ายของจอครับจะมีเป็นกล่องของขวัญขึ้นมา แล้วเลื่อนมองหาคำว่า M13 แพ็กกิจกรรม RP ครับเมื่อกดมาแล้วนะครับผมมันจะมีแพ็คให้เราซื้อครับจำนวน 5,000 UC นะครับผมให้เราทำการกดซื้อไปเลยครับผมเมื่อซื้อแล้วปั๊บเนี่ยตัว RP ของเรานะครับจะเด้งไปที่เวล 50 เลย แล้วก็เวลตันรับของได้ทุกอย่างนั่นเองนะครับผมนี่ผมซื้อมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เวล 50 เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนจะเห็นเลยว่ามันขึ้นเอฟเฟกต์ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะกดรับไปเลยนะครับเป็นรับทีเดียวไปเลยปั๊มเข้ามาครับเป็น skin ระเบิด smoke ครับควันถั่วลูกไก่ แล้วก็มี skin เครื่องบินครับลายก่อนวิญญาณครับแล้วก็มีท่าเต้นคืนหลอนด้วยครับแล้วก็มี skin ปืนครับ M762 สีทองลายกุหลาบครับแล้วก็มีชุด RP ครับชุดคืนหลอน พร้อมกับหมวกคืนหลอนเรียกว่าครบเซ็ตครบครันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ชุดแต่ละชุดมีความสวยงามยังไงนะครับผมไปดูกันครับสำหรับชุดนะครับผมจะมีได้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับก็จะมีชุดระดับสีแดงนะครับที่เป็นระดับสูงสุดนะครับพร้อมกับ skin หมวกนะครับที่เข้ากับเซตเขาแบบนี้เลย แล้วก็มีทางด้านของ skin หมวกด้วยนะครับนี่เป็นเซตของเขานะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสีม่วงมาเลยเด่นสุดๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีชุดอื่นๆอีกนะครับเป็นชุดที่ได้มาหลังจากที่เราเติมไปแล้วไม่แพงนะครับอาจจะมาเป็นชุดฟรีนะครับหรือว่าชุดเติมราคาไม่แพงก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่ครบเซตเลยในซีซั่นนี้เราได้มาถึง 3 ชุดเลยนะครับนอกจากชุดแล้วนะครับยังมีทางด้านของ skin ปืนมินิครับนี่ลายนี้เลย นอกจาก skin มินิแล้วนะครับยังมี skin AR อย่าง M762 นะครับเป็นสีทองลายกุหลาบด้วยนะครับนี่สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยเหมือนปืนอัปเกรดเลยแต่ยังไม่ใช่ปืนอัปเกรดนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีลายเครื่องบินครับที่มาทุกซีซั่นเลยนะครับนี่ออกแนวเป็นสีม่วงสีเขียว และเด็ดสุดครับน่าจะเป็น skin smoke ครับที่เป็นน้องไก่ 3 ตัวเกาะกันอยู่ <laughs> น่ารักมากๆ นอกจากของแล้วนะครับก็ยังมีท่าเต้นด้วยนะครับที่ได้เข้ามาถึง 2 ท่าเต้นนะเริ่มจากท่าเต้นแรกครับที่เป็นท่าเต้นแจกฟรีครับเป็นแบบนี้ไงเฮ้ยน่ารัก น่ารัก เอาไปเลย1นิ้วโป้งแล้วเอาไปเลย2นิ้วโป้งนะครับอันนี้ไปแจกฟรีนะคือเราไม่ต้องเติมสักบาทนะครับแค่ทำภารกิจเราก็ได้ท่าเต้นนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มีท่าเต้นสีแดงครับที่เป็นท่าเต้นเซตของเลเวล50นะครับอันนี้อาจจะไม่สวยไม่สวยเดี๋ยวเราลองใส่เซต50ดูนะครับแล้วก็ไปลองเต้นดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะดูนะ ง้อ แม่ผ้าคลุมปลิวด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ RP ในซีซั่นนี้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนชอบชุดไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับคิดว่าคุ้มค่ากับการเติมไหมก็ลองคอมเมนต์มานะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะเติมเงินก็แนะนำเพจบริการเติมเกมราคาถูก by วิสาทเกมมิ่งได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย สิกรา thank you for watching ทุกคนครับ โชคดีครับอ้าวหยุดเต้นซะแล้ว อุ้ย อะไรวะเนี่ยเชียร์ปาร์คสวยจะจัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูชุดกันแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นแถมให้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือแบบเวลาเราเล่นในเกมจริงๆนะแอนิเมชันต่างๆชุดต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นชุดที่เราต้องเติมนะครับแล้วก็ทำภารกิจเพื่อรับนะครับก็ค่อนข้างออกแนวแฟชั่น street หน่อยๆนะครับแล้วก็มีทางด้านของชุดที่เป็นชุดฟรีนะครับคือเราไม่ต้องเติมสักบาทนะครับแค่เข้ามาทำภารกิจก็พอนะครับเราก็จะได้ชุดเป็นเหมือนกับฟุตบอลปะอเมริกันฟุตบอลปะแล้วก็มีแบบเทคโนโลยีหน่อยๆนะครับด้านหลังก็จะมีเลข14เขียนอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นชุดอัปเกรดแบบนี้ครับนี่นะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับแล้วก็ดวงตาเป็นสีม่วงนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันดูปาดเปรียวดีเหมือนกันนะครับเนี่ยใช้ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเชียร์ปาร์คสวยมากเลยอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นเชียร์ปาร์คแบบนี้ผมเพิ่งเคยเข้ามา โอ้โห แบบบรรยากาศน่าจีบสาวสุด
मलाई इन्ट्रेस्ट नै लाग्दैन, मलाई बालै जान्दै भाइ।
ๆว้าว skin ล่มสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงผมว่าชุดเวล50มันออกคล้ายๆเนี่ยการ์ตูนโจโจ้ครับทุกคนแบบว่าพลังแบบโจโจ้อะไรประมาณนั้นนะแล้วจับด้านหลังมันสะบัดสะบัดด้วยนะอุ้ย อุ้ยบอดเฉยระยะนี้หน้าไม้เข้าตัว1 เม็ด เรียบร้อย ส่วนนี้เป็น skin ปืนของ M762 นะครับ skin ปืน M7 เนี่ยบอกเลยว่าสวยนะคือออกแนวปืนอัปเกรดได้เลยครับแต่ว่าข้อเสียคือมันอัปเกรดไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่มี kill feed นะแต่ถ้าใครยังไม่มี skin ปืนนี้นะครับกุหลาบทองนี้ก็น่าจะเหมาะเจาะในการเอามาสะสมเหมือนกันนะนอกจาก skin ปืนนะครับก็ยังมี skin smoke ครับเป็น skin น้องไก่นะผมจะลองง้างให้ดูประมาณนี้นะครับที่มือของเราจะเห็นแบบเราจับไก่อยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราปาออกไปเนี่ย skin smoke ก็ไม่มีการเปลี่ยนสีนะครับยังเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลูก smoke ก็จะเป็นเขียวๆนะอาจจะแบบหลอกตาศัตรูได้นะว่าแบบเอ้ยเราปาระเบิดหรือเปล่าว่ามันเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ใช้ได้นะ และทุกคนดูเวลามันขับรถครับเห็นปะซื้อแบบไอ้เสื้อด้านหลังมันปลิวสะบัดด้วยนะมันไม่แข็งกระด้างนะครับนะแบบมันมีการแบบขยับนิดหน่อยนะคือแบบเกมโคตรคุณภาพดู ทำดีจะจัดเกมนี้ เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยผมบอกเลย
ए छिटो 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 ल हल्लिन्थ्यो।
อุ้ยอุ้ยอ้าว
कति मिनट बस्छ? ठोक्कायो ठोक्कायो, यो पनि मऱ्यो हराम।
ए नमथिलाई जान त्यहाँ हान्दै त।
เกมโคตรเฮี้ย
के रिकल गर्नु जाने हो?
สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ